เข้ากับวิสุทธ์นี่ ตอนนี้ละ เป็นไร เฮ้ยไม่ได้ซื้อเดี๋ยวเรา2134
2134
เส้นนี้ดิถนนเส้นนี้ดิ
โอ้หา ว่าเป็นหยัง
เตียมันถือกูจ้ะ คือว่าเราเด็ก
สอง
อาชีพก็แว่ได้เด้อ
นี่ฮะ รอหลวงตานะฮะ
คือว่าถอยหลังไปเลยไปละจอดกลางทาง
อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะ พี่ชายผมฮะมาช่วยดูแลความ เรียบร้อย
เอาแว่นตาออกนะครับน้ำลง ใส่ไม่เป็นไรแต่หัวหน้าออกนะ ลอตเตอรี่นะครับตราสารแผ่นดินครับเงินใต้ผ้าเอาออก เก็บไว้เลยนะเก็บเอาไว้จะเป็นบาปกับตัวเองนะครับเป็นบาปกับตัวเองเพราะเขาเอาถอดหมวกเลยนะ จับน้ำต่อกันไปนะจับน้ำต่อกันนะครับผม กระเป๋าตังค์ เอาไว้ด้านหลังนะกระเป๋าตังค์นะ
น้ำเขาให้แล้วเราก็แกะเอาไว้ มงคลเด้ มงคล น้ำเลยนะคะไม่ต้องบอกนะคะ
แว่นตาที่อยู่บนศีรษะเอาลงด้วยนะครับ
กระเป๋าไว้ด้านหลังนะคะ
ยกขึ้นครับอันนี้ยกขึ้นยกขึ้นเลยครับ ครับไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวตรงไว้อันนี้ยกขึ้น
พาดูเดียวให้สวัสดีค่ะ ว่าเดี๋ยวเอาไปพื้นหนึ่ง
แค่ยังใครไม่มีน้ำก็แจกเขาคนละขวดเด้อ เป็นน้ำมนต์
นะฮะตอนนี้หลวงตา
แก้วใบเป็นน้ำมนต์น้ำเด้อค่ะเด้อ แก้วเป็นน้ำมันเจ้าของขวดนึง
ถึงน่าสบายดีนะฮะ
อ้าวเด้อ เดี๋ยวมันจะเก็บเองเพิ่นดอกเดี๋ยวเราจะมีคนเก็บข้างหลังนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเก็บข้างหลัง
หลวงตากำลังจะถึงวัดนาโพน้อยฮะ ครับ ตอนนี้หลวงตากำลัง ผ่านหน้าสบายดีห้องพักแล้วแล้วก็ กำลังจะ ผ่านวัดนาโพน้อยครับผม